เปียกน้ำหมอกนะครับเนี่ย
มาตรวจว่าของเขาก็ลก
นี่ฟันพื้นครับมิสเตอร์โม
אבל תמוח אתה גם כן.
มิสเตอร์ มิสเตอร์มอลลี่
מה, אתה סמסם קמפי?
โลโลเซน
with you
לא בן תמוח.
อันนี้ค่าเกียร์อยู่
with you
יאללה, יאללה!
with you
כלב!
ข้างล่างก็ลายครับ
קמפי, יאללה, יאללה.
ครับอีกช่วงต้น
มันเนี่ย
พันธุ์อลาดิส เก็บค่อยรถครับ อังกะลา
יאללה, סמסם אתה עגלה.
หืม
אתה סמסם עגלה.
ไม่เฟื่องกันละ
אתה סמסם. שמן, סמסם עגלה.
โลโลโล
ישראל מתי הספיק מדאם שמן? הספיק עגלה.
จบ
סמסם אחות קמפי עגלה.
อืมอืมจบปลูกสลับแถวครับอลาดิสสอง ไปถึงเกลียวหนึ่งครับผม สลับต้นสลับแถว ฝั่งนี้ประกาศไง สองแถวแล้วก็ไปอลาดิสเอทิเกล ตามนี้ครับประมาณนี้แหละ เราปรุงใส่ลงนะครับอันนี้เฮ็ดสวนบ้านเขาก็ได้ สายยางก็วางสองเส้น
גל, יאללה, יאללה.
ครับทีมหนึ่งอยู่ฝั่งหุ่น
גל, יאללה, יאללה!
ขั้นเดียวว่าบนสองขั้นอยู่
כוסיאק!
คิดว่าสอง
พอนี่ยินเสียงว่าขั้นหน่อย
เออเออรถหน่อยคันหนึ่งรถเบนซินคันหนึ่ง ทีมหนึ่งอยู่ฝั่งหุ่น
มันใจจะยากว่าเจ็ดอยู่นั่น
ไม่ใช่ยากกับกันมาสิ ให้ห่างชมครับ
มา
แต่ละต้น
גל, יאללה, יאללה.
ฟัน
มา
อลาดิษ
ปฏิผู้เสียแลดแลดแลดอะไรเนี่ยเกิด
โมอยู่คนเดียวมันอยู่ดีกันนะ เราก็ยังมีแต่ซอยมันอยู่ บัดลม
โอ้ยผู้เดียวเร็วกว่านี้เลย
เร็วๆกับปีบ
มันบ่มีคนกวนมันนะ
เออมันจะเฮ็ดงานดีเด้อ ปัดลมเปิดเวลาหน้าหนาว ฮะ
יודע מי עוד בחשבון עבודה?
มีมี มีวัน ฮะ มีวันโต
איזה כיף.
บัลละใบใหญ่
עגלה, עבודה, פול.
<laughs>
הנה הוא בא הכלב.
โอ้รถขึ้นหอนแล้ววะเนี่ย
ครับผม อาราดิษครับผม
ขึ้นหอนรถขึ้นหอน
มานี่ครับ
ขึ้นหอนได้หนึ่ง
หยิบจนมือเหลียนะครับ ถุงมือครับใส่ถุงมือครับ เตื้อเงาหอดไป บาบนดูคือเก่าแล้วครับมือหนีบฮะ คันเทพครับ เปิดเปิด ความไว้ว่ามันว่ามันลิง
ให้การว่าบ่
ครับยื้อก็เก่งครับ แต่ว่าแอลนี่สุดยอดกว่า
บ่เห็นบ่เห็น บ่เห็น เห็นบ่เห็น บ่เห็น เอ้ยมีสิบนะ
นะครับลักษณะใบ เสียแล้วพันธุ์เรดิต เก็บมาเบิ่งให้หน่อยหนึ่งครับครับต้น มาเก็บกันนะครับทักทายเบิ่งหน่อย หลุดส้มหน่วย อ่าเดี๋ยวการคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม กำลังหายครับมาซูนทางกันขอไก่ไว้ไข่ไก่ครับ เรียงเผิงเพียซอย ผสมเจสอนอะโวคาโดครับผม ทางเต็มรถเลย แตกบึ้งๆนะครับ โอ้หาย